คลิปนี้ครับเรามาลองทดลองเล่น Grakk สายเวทล้วนกันดูในโหมด Crazy Skill ครับมาดูกันนะว่า Grakk เราเนี่ยดึงทีจะตัวแตกเลยหรือเปล่าครับเปิดมาที่ต้นเกมครับผมก็เดินเล่นมากับนาตยาก่อนนะเพราะต้นเกมนี้เรายังไม่มีของน่าจะไม่ได้ damage แรงเวอร์อะไรขนาดนั้นนะและช็อตนี้ครับเพื่อนเรา ulti ค่อนข้างสวยครับจัดไปก่อนหลอมๆหนึ่งตัวฮะคลิปนี้เนี่ยผมว่าจะ target ไปที่เอลสูโดยเฉพาะนะครับเพราะพี่แกเวลาซูมเนี่ยมันจะเป็นเป้านิ่งให้กับเรานะครับ
เอายังไงสลันสลันเอายังไงสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นเลยเฮ้ยโอ้
นี่ฮะเจออีกแล้วครับเป้าหมายของเราครับช็อตนี้นี่มีแอเรียเข้าไป stun ให้ครับเรียบร้อยครับได้มาอีกหนึ่งตัว เอาละครับตอนนี้เนี่ยเราได้ของถึงสามชิ้นแล้วนะครับคิดว่าเราน่าจะพึ่ง damage จากตัวเราคนเดียวได้แล้วนะครับ
พุ่มไม้ด้วย
Has been defeated.